มากันอีกแล้วครับกับของเล่น robot หุ่นยนต์ดัน มาแล้วครับ อ่าเปิดสวิตช์ตรงนี้ มีสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีขาวตัวที่เราได้มาคือ สีแดงนี่ เฟี้ยวดีจังเลย อืม dinosaur นี่ไดโนเสาร์คอยาว โอเค นี่ก็ elephant ช้าง นี่ dinosaur สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็นี่ cow วัว วัวพัง buffalo buffalo ไม่มีฐาน นะครับ นี่อันนี้คล้ายๆกัน cow โอเค แล้วตัวสุดท้าย crocodile อ้าว crocodile พัง เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย